สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พ่อระกสิพาพ่อแม่พี่น้องไปฉีดฮอร์โมนครับพี่น้อง ไปฉีดฮอร์โมนอ้อยครับ ฉีดปุ๋ยทางใบแล้วก็ฉีดกันโรคใบขาวพร้อมครับพี่น้องรักษาโรคใบขาวพร้อม อ่ะถ้าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ก็รักษาบ่ได้ละครับถ้าเป็น วัง สามสิบเปอร์เซ็นต์หรือยี่สิบเปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็ก็รักษาได้ครับพี่น้อง เอาไปเบิ่งกันเลยไปเบิ่งวิธีฉีดกันเลยครับ ว่าใส่ยาตัวใดรักษาโรคใบขาวครับพี่น้อง ไปไปเบิ่งกันเลยเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่ละอ้อยที่มาฉีดฮอร์โมนครับพี่น้อง ฮอร์โมนแก้โรคใบขาวครับ เอา มาลองเบิ่งกันครับว่ามันจะหายบ่นี่ แล้วมองนี่แหละครับพี่น้องเบิ่งไว้ดีๆนี่ที่มีโพ่นผุด เบิ่งโพ่นผลไว้พี่น้อง เดี๋ยวพ่นแล้วก็สิมาเบิ่งครับว่ามันหายบ่นี่ นี่สังเกตว่าคล้องสองคล้องนี่ครับพี่น้องนี่ อันนี้เป็นประมาณ โอ้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พุ่นแล้วครับนี่ จะหายบ่บุนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวลองเบิ่งก่อนครับ เอามาเบิ่งตัวยาบาดนี่ นี่ ตัวยาผสมครับพี่น้องยาผสมนี่ ผสมยาตัวนี้ ตัวนี้ ขวดนึง ตัวนี้ชุดนึง นี่พี่น้อง ผสมแล้วก็ สีบาดพี่น้อง ขวดหนึ่งอยู่ พ่นบาดพ่น พ่นให้มันเป็นฝอยเป็นละออง ไปน้ำคลองอ้อยนี่แหละพี่น้อง มาเบิ่ง เบิ่งพนักงานพ่น นี่ตัวนี้อยากตัวนี้หลายครับนี่นี่มองนี่ สิหายบ่หายนี่พี่น้องมัน มันหลายแล้วนี่ แต่ว่าซุ้มนี่ก็ ทางนี้ก็มี มีแน่ครับถึงอ้อยบ่เกิดพร้อมพี่น้อง ครับมาหายเอา ฝุ่นเลี้ยวไป การพานอยู่พี่น้อง เอานี่ พ่นแล้วครับนี่ พ่นแล้วจัก อีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง อีกอาทิตย์หนึ่งมาพ่นอีกพี่น้อง อีกอาทิตย์หนึ่งจะมาพ่นอีก พ่นสามเทื่อ อ่ะจังมาเบิ่งครับพี่น้อง นี่อ้อยมันก็บ่อยากเกิดปานใดนะครับ เป็นอ้อยตอพี่น้องนี่ แต่ตอนอ้อยยอดก็บ่เป็น ก็แบบเป็นอ้อยตอแล้วก็มาเป็นใบขาวพี่น้อง เนี่ย บางอันก็ใบตายไปเลยครับ บางเอาก็เขียวอยู่ครับพี่น้องเนี่ย บางอันใบขาวหลายก็เป็นตายไปเลยครับ อ่ะนี่มาสังเกตดอนนี้พี่น้องนี่ วานจะคืนบ่นี่ อ่ะทดสอบเบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้ามันคืนก็จังมาถ่ายภาพไปให้เบิ่งอีกครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่ละอ้อยตอที่เป็นโรคใบขาวครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวยามาทดลองเบิ่งครับ อ่ะตอนนี้ หังกระพ่นครับมือนี้หังกระพ่น หังกระพ่นแล้วก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่ สภาพตอน ตอนกำลังพ่นครับนี่ ตอนบ่ทันพ่นครับพี่น้องนี่บ่ทันถือยาแต่ว่าก็ถือพ่นมือนี้แหละครับพี่น้องนี่ นี่เบิ่งเบิ่งบรรยากาศไว้ก่อนเบิ่งอ้อยไว้ก่อนว่าเป็นลักษณะนี้ หลังจากพ่นแล้วฮอดสามเทื่อพี่น้อง ฮอดสามเทื่อแล้วก็จังมาทายกันเบิ่งกันไหมครับนี่ ว่ามันจะหายบ่ใบขาว นี่ให้พี่น้องสังเกตโพน โพนตัวนี้ไว้ครับพี่น้องนี่ เอา ถ่ายอยู่ใกล้ๆโพนนี่แหละครับ แล้วก็มาเบิ่งป่าอ้อยบาดนี้ นี่ครับพี่น้อง สังเกตโพนไว้ เดี๋ยวเที่ยวนาก็สิมาถ่ายหมองเก้านี่ให้เบิ่งครับพี่น้อง หลังจากพ่น จากไอ้ปรับสภาพปรับอ้อยให้เป็นใบเขียวนี่ แล้วก็สิมาถ่ายให้ไหมเบิ่งให้ไหมครับพี่น้องให้เบิ่งไหม ว่าใบขาวมันจะหายบ่ พ่นสามเทื่อครับพี่น้อง อาทิตย์ละเทื่อ อ่ะพ่นหน่วยผสม หน่วยผสมยาผสมฮอร์โมนครับ ไปย่างไปเบิ่งใกล้ๆกันนะครับพี่น้อง ผสมกันแล้วใดผสมแล้ว ตัวนี้ก็ผสมแล้ว สมแล้ว สมแล้วก็ออกไปพ่นบัด แต่ถังนี่ถังใหญ่ ถังใหญ่มาทันได้ ทันได้แล้วอยู่นี่ อ่ะนี่ตัวยาครับพี่น้อง ตัวยานี่ กับตัวยานั่นสมกันครับนี่อันนี้อันนี้สองสองต่อหนึ่งครับนี่ อันนี้ สารจับใบ สารดูดซึม ได้แล้วพ่นสามเทือครับอาทิตย์ละเทือพี่น้องเอาลองเบิ่งว่ามันจะหายบ่